ก็ถือไม้กวาดที่ไปกวาดวัดมาวัดเขาแก้วพยุหคีรีเป็นบ้านเกิดของแม่ ชีวิตแม่ไม่ใช่คนรวยหรอก เกิดมาเป็นคนจน เคยไม่มีข้าวกิน ไปหาหน่อไม้บนเขามากินแทนข้าว แล้วหลังจากนั้นมาใช้ชีวิตคู่
แรงเยอะเลย
สองคนกับแมงปอ แมงปอก็ต้องกินกินผักบุ้งผักตำลึงแทนข้าวเหมือนแม่ตอนเด็กๆไม่ไม่ไม่มีพิษเลย แล้วแม่ก็ต่อสู้ชีวิตมาแต่แม่ ทบทวนตั้งแต่เด็กจนแก่แม่เป็นคนที่ไม่เคยโกง ใคร ไม่เคยเบียดเบียนใคร ไม่เคยเอาเปรียบใคร ทำแต่สิ่งดี แล้วช่วยเหลือเพื่อน ร่วมโลกด้วยกันได้แม่ก็ช่วย แม้แต่สัตว์แม่ก็ชอบ เอามาเลี้ยงใครเอามาปล่อยแม่ก็เอาไปเลี้ยงสงสารเขา และ สิ่งที่แม่ทำมา แม่ถือว่า แม่ก็ทำดีมาตลอด และความดีของแม่ที่ทำก็ส่งผลให้แม่มามีวันนี้ได้ ขอให้เชื่อเถอะว่าทำดีได้ดีจริงๆนะคะ ทำดีได้ดี มีจริงบนโลกใบนี้ทำดีได้ดีมีจริง เกิดขึ้นกับแม่นี่เอง คือบุคคลที่ ได้ประสบ ทำดีได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆอันนี้ต้องขอบพระคุณมากๆเลยขอบพระคุณจริงๆขอบพระคุณสังคมที่ช่วยเหลือ ขอบพระคุณมากๆโป๊ซ่าคุณหน่อยคุณภาคภูมิไทยรัฐนิว แล้วก็คุณหนุ่มโหนกระแส คุณทนายไพศาลคุณทนายแก้ว คุณ น้องดิวบอสณวัฒน์แม่ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยค่ะขอบคุณจริงๆค่ะขอบคุณนะคะวันนี้แม่ดีใจ แม่ได้มาเจอลูกๆสามคน ได้เห็นลูกกินข้าว แค่นี้แม่ก็มีความสุขแล้ว
ลูกกินข้าว
แต่ ทุกวันแม่จะนอนไม่หลับแม่จะต้องดูว่าวันนี้ลูกทำอะไร วันนี้ลูกเป็นยังไงบ้าง ลูกสบายดีไหมลูกมีความเครียดไหมแม่จะต้องดูทุกวัน แล้วพอตีสองแม่ก็เริ่มลุกขึ้นมาอาบน้ำสวดมนต์ เตรียมตัวไปทำงานทุกวันค่ะ ขอบคุณนะคะ
แม่ครับ พี่เขาถามว่า แมงปอดื้อไหมครับ
ตอนเด็กๆดื้อ
อืม เริ่มเลย
แก่น ทำตัวชอบเหมือนเหมือนเด็กผู้ชายด้วยนะคะ แมงปอตอนเด็กๆอ่ะเพราะว่า
เขาดื้อจริง
แม่ไม่ได้
ไม่อะไรเลย
แม่ไม่ค่อยได้มีเวลาเลี้ยงลูกเพราะแม่ทำงานคนเดียวแมงปอเนี่ยส่วนมากจะเป็นพี่ชายเขาเลี้ยงพี่ชายเขาสอนให้น้องชกต่อยอะไรประมาณนั้นด้วยนะคะ ประมาณนั้นด้วยค่ะ แล้วมาช่วงหลังๆนี่แม่เห็นว่าแมงปอชักจะแก่นเกินไปแล้วแม่จึงขยายเวลาของตัวเองให้สอนลูกให้ให้ลูกรู้จักคำว่าลูกผู้หญิงบ้างค่ะ
อืมบังคับไม่ใส่ผ้าถุงอย่างนั้น ขอร้อง
โบราณ
แล้วผู้กันดื้อไหม
หัวโบราณ
ผู้กันดื้อไหม
พู่กันเป็นเด็กดี พู่กันไม่ดื้อเป็นลูกลูกที่ดี
ขโมยปลาทู
เด็กดีมาก พู่กันไม่ดื้อสอนอะไรก็ครับผมครับผมน่ารัก มันปอดื้อนะแก่นแก่นซนๆบางทีคำพูดก็พูดแข็งๆด้วยเพราะเขาถูกเลี้ยงด้วยผู้ชายแม่ทำงานไม่ค่อยได้มีเวลาเลี้ยงเขาพี่ชายบ้างพ่อบ้างเพราะพ่อเขาทำงานหนักไม่ได้เขาผ่าตัดบางทีเขาก็สี่ห้าห้าเดือนบางทีเดินไม่ได้ซะอีกแล้วพ่อแต่แม่ก็กัดฟันอดทนสู้มาจนทุกวันนี้บางทีก็แอบร้องไห้คนเดียวไม่ให้ลูกเห็น
แต่หนูเห็น
<laughs> เก็บความข้างนอกเข้มแข็งแต่ข้างในมันไม่เข้มแข็งอะค่ะ <laughs> มันไม่เข้มแข็งแต่ก็ต้องสู้สู้สู้แม่ไม่รู้จะเอาอะไรมาพูดเลยจะจะทิ้งหน้าที่ตัวเองก็ไม่ได้ต้องเป็นคนที่ต้องทำหน้าที่เป็นแบบอย่างที่ดีให้ลูกเหนื่อยงานก็เหนื่อยเหนื่อยสอนลูกก็เหนื่อยแต่เราก็ต้องสู้ชีวิตต่อไปก็สอนให้ลูกสู้ชีวิตต่อไปก็สอนให้ลูกสู้ชีวิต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 แล้วแม่แล้วแม่ ทานข้าวด้วยกันนะคะ
ค้างอยู่นะ
มันค้างไงลูก
แบตหมด
อ๋อ แม่ก็ไม่ค่อยรู้เนาะ อืม แล้วแม่ก็ฝาก ฝากน้องปอ น้องไม้ ฝากน้องพู่กันด้วย
น้องชมพู่ น้องชมพู่
แม่เหรอ
เขาชื่อน้องชมพู่
นั่นแหละนั่นแหละแม่ แม่ แม่ขอฝาก
เสี่ยง
ฝากน้อง
หันมาทางพวกเรา แม่ให้เห็นทุกคน เห็นไหม
ไม่เห็น
นี่เอาถอยหลังมาเห็นปะ
หันไปสิลูกหัน
ถ้าเราขึ้นบนนั้นเห็นไหม ขึ้นบนนี้ได้ปะเห็นนี่ไงเห็นแล้ว
เห็นหนูสองคน
พู่กันต้องเอียงไปทางนู้นหน่อย หรือบิดให้ อ่ะ เดี๋ยวนะ ขอโทษนะคะทุกคนค่ะ
อืม
ขอโทษนะคะ
อืม
อ่ะ
อืม อืม อืมแล้วหนูอะไม่เห็นหนูอะสิลูก
ได้ไหม ไม่เป็นไร
น้องไม้
ไม่เป็นไร วันนี้เขาเห็นหน้าหนูกันทั้งวันแล้วแหละหนูไลฟ์ทั้งวันวันเนี้ย
อืม เหรอ
<laughs> ใช่ ไลฟ์ตั้งแต่เที่ยงอะ
อืม อ่ะกินเยอะๆเลยนะลูกกินเยอะ
หางบ่อย
เออ พู่กันอยู่ข้างๆนะคะทุกคน เออ แม่กินด้วยสิ
ๆ อืม แม่ก็กินนี่ไง
แม่หนูยังไม่เห็นแม่ปอป้อนอยู่เลย
แม่ดีใจ แม่ดีใจ แม่ดีใจ
แม่กิน
มาถามว่ากินข้าวกับอะไรครับ
มาก
นี่ทุกคนค่ะ
อืม
น้ำพริกกะปิปลาทู
ปลาทู
ผักต้ม
แล้วก็อะไรอีก
แล้วก็
กะเพรา
แกง แกงเทโพ
แล้วก็ผัดกะเพราค่ะ
อืม
เขาบอกว่าแม่กินบ้าง
จ้า แม่แม่กิน
แม่กินดีแม่กินแม่กินเร็ว
แม่กิน
เออ สันหัก
ทานข้าวด้วยกันนะคะ
อืม
เนี่ยที่นี่มีน้ำด้วยเนี่ย
มี
เนี่ย อ๋อให้แม่แก้ว
แป๊บนึงนะ
ผู้การมองตัวหนังสือเห็นไหมลูก
เห็นนะ
แม่มองไม่เห็นอ่ะ
เนี่ยหนูมีให้ดู
ว่าเขาบอกเขาจะรอเอฟปลาทู
เอฟทูเป็นไง
ปลาทูมือสอง
เนี่ย
ซื้อมาหก
ถ้าเป็นเนี่ยเขาจะซื้อต่อ
<laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืมเป็นไงขอบคุณค่ะ
อืม ขอบคุณนะคะ
เขาซื้อจริงๆนะน่ะแม่ จริงหนูส่งไปให้เขาจริงๆนั่นน่ะ สองพันเจ็ดแล้ว
อ๋อ
คนดูสองพันเจ็ดแล้ว
อืม
แม่หนูไม่มีแก้ว
<sighs>
บอกแล้วให้ซื้อขวดเล็ก
มานี่มา เดี๋ยวทำไมมานี่ เองมานี่เองทำอย่างนั้นมันไม่ได้
แม่ไม่รู้สึกไม่ มันมันเป็นความที่
เองกระชากอะมันจะโดนเนื้อเขาเมื่อกี้
อยู่เฉยๆเอามานี่
มันพูดไม่ถูกเนาะมันเป็นอะไรที่ปิติมากเลย มันปิติมากจริงๆแม่ไม่นึกว่า ทำดีแล้วมันจะมาได้ดีนะตอนนี้แม่ไม่นึกว่าไอ้สิ่งที่แม่ทำมันจะเป็น เป็นส่งผลอย่างนี้เพราะแม่ไม่เคยคิดคาดหวังว่าแม่ทำดีแล้วต้องต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แม่ไม่เคยคิดแต่มันเหมือนมีปาฏิหาริย์จริงๆนะคะ มีปาฏิหาริย์จริงๆค่ะในโลกเนี้ยทำดีได้ดีจริงๆนะคะ ทำ ปัจจุบันก็ต้องออกมาดีค่ะ ขอให้เด็กๆทุกคนที่ถ้าถ้าถ้าได้ฟังแม่อยู่นะคะ
ระวังหกระวังหก
แม่ขอให้ทำดี ตัวตัวของแม่ ทำดีได้ดีมีจริง บนโลกใบนี้มันประสบกับแม่แล้วแม่เป็นคน ที่ทำดีมาตั้งแต่เล็กจนโตแม่ถูกแม่ของแม่สอนมา มีครั้งหนึ่งตอนเป็นเด็กสมัยก่อนอยู่บ้านมีใต้ถุนไปไปใต้ถุนบ้านป้าไปเจอตังบาทหนึ่ง
อืมอืมอืม
ถือมาให้แม่ แม่หาว่าไปเอาของคนอื่นเขามาก็จับแม่เนี่ย มัด เอาพริกเอาเกลือลมแล้วตีด้วยแล้วก็สอนว่าอย่าไปลักไปขโมยของเขามา ก็บอกว่าไม่ได้ลักเจอแต่แม่บอกว่าแม่ของแม่บอกว่ามันอยู่บ้านเขามันไม่ได้อยู่ที่บ้านเราเราเดินไปบ้านเขาแล้วไปหยิบของเขามามันคือผิด มันไม่ถูกต้อง ถึงว่าเจ้าของเขาจะเห็นไม่เห็นก็จริงแล้วลูกไปเอาของเขามา แม่ถึงต้องตีนับตั้งแต่วันนั้นนะแม่ไม่เคยเอาของใครแม่เปิดร้านซักรีดนะคะ นายกอบตเนี่ยแม่ขอเล่าเนาะ เนี่ยครอบครัวแม่เนี่ย มีพ่อมีพี่ชายมีมังปอเนี่ยเป็นคนรีดผ้าซักผ้า เงินไม่รู้กี่หมื่นน่ะท่านใส่ในกระเป๋าของท่านมา บาทหนึ่งแม่ไม่เคยแตะต้องแล้วไม่เคยนับด้วยรีบเอาไปคืนเขาลูกเอาไปคืนลูกเงินของท่านนายกอบต แล้วก็คุณตูนท่านมีสามีเป็นตำรวจนี่ก็มีเงินอีกหลายหมื่นมา
พูดชื่อด้วยเป็นไง
หลงมาแม่ก็เอาคืน แม่ไม่เคยเอาของใครแม้แต่บาทเดียวสลึงเดียว ทำอาชีพแม่บ้านแม่ก็ซื่อสัตย์ต่อ
น้ำอะไรวะ
น้ำอยู่ในขวด
อาชีพของตัวแม่เอง แม่ไม่เคยไปเบียดเบียนใครแม่ทำแต่ความดีแล้วก็หลังจากที่แม่ไปเจอเรื่องเนี้ย เรื่องงานแต่งแมงปอแม่เคยคิดท้อแท้นะ ท้อแท้ท้อถอยไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ว่าทำไม เราทำดีมาตั้งแต่เด็กจนโตทำไมเราต้องมาเจอเรื่องนี้เราจึงไม่อยากอยู่ไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วแล้วหลังจากนั้นแม่มา ออกข่าวออกรายการแค่ชั่วคืนเดียวมัน ปาฏิหาริย์พลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลย จริงๆนะคะทำดีได้ดีมีจริงๆบนโลกใบนี้ อย่างเช่นคนใกล้เคียงมองไม่เห็นแต่สวรรค์เบื้องบนสิบหกชั้นฟ้าท่านมองเห็นนะคะทำดีจะได้ไปสิบหกชั้นฟ้าสูงๆขึ้นไปแต่ถ้าทำไม่ดีสิบห้าชั้นดิน ก็เปิดรอรับแต่ระดับชั้นระดับชั้นลงไปลึกสุดก็คือชั้นที่สิบห้าเพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้มีจริงจงทำเถอะค่ะความดีทำปัจจุบันดีอนาคตก็ออกมาดีเด็กๆทุกคนวัยรุ่นทุกคนเชื่อแม่นะคะทำดีได้ดีแม่การันตีพันเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยลูก จริงเนี่ยมันประสบกับตัวแม่จริงลูก จริงๆเลยแม่ปิติมากเลยแม่ขอบคุณมากขอบคุณฟ้าขอบคุณสวรรค์ขอบคุณสังคมขอบคุณทุกๆท่านที่มาช่วยครอบครัวแม่แม่ไม่รู้จะขอบคุณยังไง ขอบคุณจริงๆขอบคุณจริงๆเลย ทำดีได้ดี มีจริงๆ มีจริงๆ
ให้แม่กินข้าว
แม่กินข้าว
แม่กินข้าวแล้วเดี๋ยวส่งของขวัญให้นะ
เนี่ย นี่
แม่กินข้าวเร็ว
เอาเร็วแม่เร็วๆเขาจะได้ให้ของขวัญเราเลยแม่
ไม่ต้องกินแล้วจังหวะนี้
สามพันสอง
แม่ไป
แม่แม่ขามันอาจจะค้างนิดนึงนะคะเนื่องจาก แบบผลมามันอาจจะตกนิดนึง
มีเหนื่อยไหมนะ
มีเพิ่งเติมไปเมื่อวานนี้
โอ้โหแม่ไม่กิน
อืม
ปอรออับลา
แม่กินให้ไวเลย
เอ้า ไม่กินปลาเหรอ
แม่กินไม่ได้ตั้งแต่ไป
ไม้ตากผ้ายัง่พี่เขาบอก
อยู ไอ้นั้นมา
อ๋อ
แม่เขาบอก
ยังทุกคนยังค่ะ
แม่กินแล้วนะ
แทงคาตะกร้าไปแล้วเรียบร้อย
ขอบคุณนะที่เป็นห่วงขอบคุณค่ะแม่กินแล้วแม่กินแล้ว
ไม่กินแล้ว
แซ่บมากค่ะแม่แซ่บมากค่ะแม่ทำกับข้าวอร่อยมาก
นี่
เขาบอกว่าไม้กินแซ่บสุดแล้ว
อืม
แซ่บมากหนูบอกเลย เขาบอกว่าเจอพู่กันครั้งแรกแม่รู้สึกยังไง
อือหือ
รีวิวพู่กัน
ครั้งแรกแม่เห็นแมงปอพามาหวัดดี แม่รู้สึกถูกชะตา
นี่
รู้สึกถูกชะตารู้สึกรักเขาเลยล่ะ รักเขา
แล้วพ่ออะ
หนู
แล้ว ไอ้ตอนนั้น
พ่อไม่อยู่สิ
แล้วรีวิวพ่อดิ
พ่อเหรอ
คุณขจร
แม่เป็นพ่อไง
ตอนนั้นนะ
ความรู้สึกใช่ไหม ถ้า ถามพ่อพ่อห่วงลูกสาว พ่ออ่ะจะไม่ให้พู่กันเข้าบ้านอืมแต่แม่นี่แหละเป็นคนที่บอกว่า
ค้างอ่ะ
เขาไม่ได้ผิดอะไร
ค้างเหรอ
ค้างมากเลย
อืม
อุ้ยทำยังไงดี
พู่กันเข้าบ้านนะวันแรกที่ปอพาไปอ่ะ พ่อห่วงลูกสาว
อืม
แล้วพี่ชายก็ดุด้วย พี่ชายก็ห่วง แต่แม่ใช้ความ คำพูดที่มันก็คือ ความถูกต้องอ่ะเขาไม่ได้ผิดอะไรอ่ะ
อืม
เขามาบ้านเข้าตามตอกออกตามประตูมันก็ถูกแล้วอ่ะ แม่ก็ช่วยประหลาะพ่อประหลาะพี่ชายจนเขา ใจอ่อนก็ให้พู่กันเข้าบ้าน แต่แม่เนี่ย
แล้วก็รักกัน
แล้วก็รักกันแล้วก็รักกัน เป็นครอบครัวเดียวกันตั้งแต่
happy happy ending
นะไม่น่ารอดมาได้นะพู่กัน
ตอนนั้น บอกเลยว่าพี่ชายน้องปอไม่ธรรมดาค่ะไม่ธรรมดา
เลิศ อืม
ผู้กันวันนี้ผมกินข้าวหมดแล้วครับ
แม่คะหายค้างยังคะ
<laughs> หวงเพราะเขาเลี้ยงมาเลี้ยงน้องมาสอนน้องมา
สอนน้องให้เตะต้นกล้วย
เวลาไปโรงเรียน อยู่มัธยมหานุอะ
จะทำยังไงให้พี่
แม่ทำแต่งานแม่ทำงานสามร้อยหกสิบห้าวันนี่แม่ทำเต็มแป้ง แม่ไม่ได้หยุดเลยเพราะว่าถ้าหยุดวันใดวันหนึ่งเดี๋ยวไม่พอให้ลูกกินเดี๋ยวไม่พอให้ลูกใช้เดี๋ยวไม่พอค่านู้นค่านี้
มันต้องฉีก
เวลาประชุมผู้ปกครองพี่ชายเขาจะต้องเป็นเป็นคนเป็นผู้ปกครอง
พี่เจไปประชุมแบบคนอื่นเข้าห้องกันไปหมดแล้วเขาไปรับฟังครูกันพี่เจไม่ไปไม่ฟังแต่ไปเซ็นชื่อแล้วยืนอยู่เฉย
เลิศ
เขาจึงห่วงน้องมากเขาสอนน้องให้ต่อยให้เตะให้ทำแบบผู้ชาย
อืม
พู่กันถือว่าโชคดี
ใช่พี่เจเลิศ
แม่กินด้วย
แต่คงจะทำบุญร่วมกันมานั่นแหละลูก พู่กันกับครอบครัวแม่
อืม
ไม่งั้นไม่มา มีวันนี้ได้ ต้องทำบุญร่วมกันมา ว่าไงล่ะลูกชาย
อ๋อแม่ครับผมไม่เห็นหน้าพู่กันเลย
อืม
อ๋อ หนูจะตั้งยังไงแล้วต้องเฉียงทางไหนอะ
พู่กันก็ไม่ขยับมาลูก
ใครเขาจะไปบังหน้าปอครับ
จะทำยังไงดี
อืม อ่ะ
เดี๋ยวนะ ขอโทษนะ
เห็นแม่คนเดียว